นี่ค่ะ แพทก็เดินขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะคะ เนี่ยข้างล่าง พระกำลังทำวัดเย็นกันอยู่นั่นแล้ว เพราะฉะนั้น เราก็จะเงียบๆหน่อยนะพี่ใหญ่ โอ้ โอ้ยเสียงดังมากชัดเจน ต้องรุ่งต้องรี บ้านแม่ฮ่องสอนของเรานะคะ จะมีหมอกทั้งสามฤดูเลย เนี่ยค่ะ อยากให้พี่ๆทุกคนดูวิวแล้วก็ สวัสดีค่ะ เจอกับแพทสาวดอยแม่ฮ่องสอนแล้วนะคะ วันนี้แพทไม่ได้ขึ้นดอยค่ะแครม ไปไหนก็ต้องใส่แม็กไว้นะคะ ช่วงนี้โควิดนะ รอบสองมา แสดง สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ เจอกับแพทสาวดอยแม่ฮ่องสอนแล้วนะคะ ตอนนี้แพทไม่ได้ขึ้นดอยอีกแล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้พาจะพาพี่ๆทุกคนมาเที่ยววัดพระธาตุดอยกองมูค่ะ ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่แล้วก็เป็นวัดที่เป็นคู่คู่บ้านคู่เมืองกับแม่ฮ่องสอนนะคะ นี่เดี๋ยวจะพาพี่ๆทุกคน ไปชมกันนะ ข้างบนนู่นนะ ดูข้างล่างข้างล่างอันเนี้ยจะเป็นอีกที่หนึ่งนะ ดูวิวข้างล่าง เดี๋ยวหมุนเร็วเดี๋ยวพี่ๆทุกคนจะมาหัวใช่ไหมคะ ดูข้างล่างค่ะ เห็นวิวที่แม่ฮ่องสอนไหมคะ ข้างล่างตรงนู้น เราจะเห็นหนองจองคามค่ะ ข้างล่างที่หนองจองคามแล้วก็เห็นสนามบินเป็นวิวเป็นชมวิวที่สวยมากเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างบนกันนะ แล้วก็ แพทอยากจะขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้แพทนะคะ แล้วก็คอยกดไลค์กดแชร์ให้แพทแล้วก็ให้กำลังใจแพทตลอดเลย พี่ๆทุกคนน่ารักมากเลยที่แบบคอยเป็นกำลังใจทั้งที่เราไม่เคยรู้จักกันนะ แต่ว่าเราสัมผัสได้ว่าเออพี่ๆทุกคนน่ารักมากเลยคอยให้กำลังใจกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูวัดกันเลยไหมคะ เดี๋ยวแพทพาไปนะ ชรัมคนคนเยอะเราก็ต้องปิดหน้ากากหน่อยเพราะว่าตอนนี้มันจะเป็นตอนเย็นใช่ไหมคะ ทุกคนเขาก็มาออกกำลังกายกันได้ค่ะ ข้างล่างตรงข้างล่างนี้นะ เนี่ยค่ะ มีทางเดินให้เดินขึ้นมาได้นะคะ ตรงเนี้ย ใช่ไหมแล้วก็ขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะพาพี่ๆทุกคนไปข้างบนกันนะคะ เดี๋ยวพาพาดูก่อนนี่เห็นไหม ข้างบนนู่นเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ นี่ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันนะคะ เห็นไหมคะ จะมีสิงอยู่สองตัว นี่แล้วก็มีข้างบนด้วยนะคะ ที่เนี่ยจะเป็นวัดเก่าแก่นะคะ ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะ แต่ก่อนวัดเนี่ยเขาเรียกว่าวัดปลายดอย แป๊บหนึ่งนะคะ เหนื่อย <laughs> เดินขึ้นดอย บันไดนิดเดียวเหนื่อยละ อันเนี้ยแต่ก่อนอ่ะจะเป็นวัดปลายดอยนะคะเพราะว่าตรงเนี้ยเป็นวัดพระธาตุใช่ไหม ก่อนเราจะขึ้นมาเนี่ย เป็นบนดอยสูงมาก ถ้าถึง ถ้าสมมุติว่า เราอะตอนเย็นมาใช่ไหมคะถ้าเราอยู่ข้างล่างเราจะเห็น เส้นทางอะค่ะเป็น เป็น เป็นเสา ไฟฟ้าค่ะ จะซิกแซกขึ้นมาเลยนี่ค่ะแพทก็เดินขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะคะเนี่ยข้างล่าง เห็นไหมคะ เหนื่อยอะ <laughs> แม้กินหนูกินปลาเผากับกุ้งแค่นิดเดียวเองอะรู้สึกว่าเดินขึ้นดอยเหมือนก้นจะหนักขึ้นมากเลยอะไม่เข้าใจเหมือนกันว่ากินนิดเดียวทำไมน้ำหนักขึ้นหรือเปล่า <laughs> ขึ้นดอย รู้สึกเหนื่อยเลย นี่เรามาถึงข้างบนกันแล้วพี่ๆเห็นวิวข้างล่างไหมคะ เห็นวิวข้างล่างไหมสวยนะคือตรงนี้จะเป็นวัดที่สวยที่สุดใครที่มาเที่ยวแม่ฮ่องสอนนะคือหนูบอกว่าต้องมาเที่ยวที่นี่ก่อนนะคือถ้าใครไม่ได้มาวัดเนี่ยคือแสดงว่ามาไม่ถึงนะคะที่นี่แม่ฮ่องสอนค่ะ เมืองในฝัน สวรรค์บนดอยค่ะนี่เห็นไหมคะอันนี้มีให้พี่ๆทุกคนถ่ายรูปได้นะดู เมืองในฝัน สวรรค์บนดอยค่ะพี่ขาเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนต่อนะ นี่ ขึ้นไปข้างบนแล้วแพทขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะตอนนี้ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ามี คนเยอะไหม โอ้เขาปิดหมดแล้ว นี่มีสิงอยู่สองคู่นะคะ เห็นไหมคะข้างล่างพี่ๆเห็นวิวไหมคะข้างล่างสวยไหมเอ่ยดูสิ อ๋อพระกำลังทำวัดเย็นกันอยู่นั่นแหละเพราะฉะนั้น เราก็จะเงียบๆหน่อยนะพี่ เพราะว่าเราก็เกรงใจเขาเนาะ ไม่ค่อยมีคน <laughs> นี่ค่ะอันแล้วที่วัดพระธาตุนี้นะคะเนี่ยเห็นพี่ๆเห็นเจดีย์สององค์ไหมคะอันด้านหลังหนูนี่จะเป็น เจดีย์องค์ใหญ่ค่ะด้านนู้นนะคะนั่นค่ะเจดีย์องค์ใหญ่ วัดพระธาตุอันแล้วก็ตรงนี้จะเป็น เจดีย์องค์เล็กนะคะมีอยู่สององค์ค่ะเนี่ย นี่ข้างล่างเห็นชัดไหมคะเดี๋ยวนะ นี่ เห็นไหมคะพี่ๆพระธาตุพระธาตุดอยกองมูก็คืออันนี้ค่ะ พระธาตุสององค์อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วพี่ๆคนไหนที่มาเที่ยวแม่ฮ่องสอนนะคะก็ต้องมาเคาะระฆังใช่ไหม เขาบอกว่าคนที่เคาะระฆังนะจะได้มาอยู่แม่ฮ่องสอนนะพี่ๆเคยมาเคาะกันหรือยังคะตรงเนี้ย <laughs> ต้องมาเคาะกันนะคะจะได้มาอยู่แม่ฮ่องสอนเป็นเพื่อนแพทนะแล้วก็พาไปเที่ยวบนดอยนะนี่มีให้สามระฆัง แล้ว นี่ดูข้างล่างดูวิวข้างล่างดูก่อนดูวิวข้างล่างสวยมากเห็นข้างล่างไหมคะ นี่แล้วก็มีศาลาตรงนี้ให้ด้วยนะนี่ถ้าใครขึ้นมารู้สึกเหนื่อยแล้วก็ไปพักได้ศาลาข้างใน มีให้ตีระฆังด้วยนะนี่เห็นไหมคะ สามอัน สามคือหนูขออนุญาตพูดเสียงเบาหน่อยนะคะเพราะว่าตอนนี้เขากำลังทำวัดเย็นกันค่ะพอดีหนูขึ้นมา ช้านิดนึง <laughs> เนาะเพิ่งเลิกงานก็เลยมาเพิ่งมา และตรงนี้นะคะก็ยังมีประวัติของพระธาตุดอยกองมูนะคะนี่เลย พี่ๆก็มาศึกษาดูกันได้นะคะอันนี้ค่ะ จะมีประวัติเขียนไว้อยู่นะคะเดี๋ยวเราเดี๋ยวหนูจะพาพี่ๆไปดูจุดชมวิวหลายๆที่นะที่คนที่มาแล้วแบบจะต้องถ่ายรูปอยากถ่ายรูปแน่นอนค่ะ นี่นะคะอันนี้คือที่แรกเห็นไหมคะเห็นวิวแม่ฮ่องสอนของเราไหมคะดีมากตอนนี้เริ่มมี หมอกแล้วนะคะหมอกควัน นะตรงนี้ นี่ นี่ค่ะเรามาเคาะระฆังกันนะคะเคาะแค่ทีเดียวเนาะ เราเคาะแค่ทีเดียวนะ พี่คนไหนอยากมาอยู่แม่ฮ่องสอนนะหนูบอกว่าได้เลยว่าต้องมาเคาะระฆัง ปังนี่องค์ใหญ่อยู่นี่มาเคาะระฆังแล้วจะได้มาอยู่แม่ฮ่องสอนนะมาอยู่บ้านกับแพทนะมามามาอยู่แม่ฮ่องสอนด้วยกันนี่ค่ะระฆังใหญ่ โอ้ โอ้ยเสียงดังมากชัดเจน ต้องรุ่งต้องรวยสัก โอ้โหนี่สูงมากเลยโทษค่ะ นี่ นี่ค่ะพี่ๆเห็นวิวข้างหนูอยู่ข้างบนนะพี่ๆเห็นวิวข้างล่างไหมคะคือถ่ายรูปสวยมากเลยนะแล้วตอนนี้ก็เริ่มมีหมอกละ บ้านแม่ฮ่องสอนของเรานะคะจะมีหมอกทั้งสามฤดูเลย คำขวัญของเราก็คือหมอกสามฤดูกองมูเสียกฟ้าป่าเขียวขจีผู้คนดีประเพณีงามลือนามถิ่นบัวตองค่ะนี่ ต้องมาเที่ยวกันนะคะผู้คนดีประเพณีงามแน่นอนค่ะนี่ข้างล่างพี่ๆมาเที่ยวกันได้นะดูวิวเห็นชัดไหมคะ ถ้าเราอยู่จากตรงนี้นะพี่คะ เราจะเห็นวิสัยทัศน์ตรงนี้ถ้ายิ่งฤดูแบบถ้าฝนตกเสร็จแล้วใช่ไหมหมอกขึ้นแบบสวยมากอุ้ยดูข้างหลังสวยมากเลยอุ้ยเห็นต้นมะพร้าวแล้วอยากไปเที่ยวทะเล <laughs> เออพูดเมื่อไหร่ก็พูดถึงทะเลเห็นต้นมะพร้าวก็อยากไปเที่ยวทะเลว้าสวยมากเลยค่ะนี่ ตรงนี้นะคะเราจะเห็นวิสัยทัศน์ชมวิวก็คือ เราจะเห็นตัวเมืองของแม่ฮ่องสอนหมดเลยนะพี่ ตรงข้างล่างเห็นไหมคะเห็นอ่างที่เป็นน้ำสีเขียวไหมคะตรงนั้นนะเขาเรียกว่าหนองจองคำ ตรงนู้นนะอันนั้นก็เป็นสนามบินค่ะตรงนั้นเลย บ้านแพทบนดอยเหรอมีนู่นนู่นอะ ข้างบนนู่นอะอยู่อยู่ดอยไหนก็ไม่รู้เหมือนกันรู้แต่ว่าอยู่ดอยนู่นนะคะ แล้วก็มันจะมีตรงนี้อันนี้ชมนี่คือวิวทัศน์ที่หนึ่งแล้วนะแล้วก็มาตรงนี้มีให้พี่ๆถ่ายรูป เยอะแยะมากมายมีร้านกาแฟให้ด้วยนะร้านกาแฟอร่อยมันอร่อยมีอยู่สองที่นะคะที่ตรงนี้นะเพราะปกติแล้วว่าถ้าเขายังไม่ปิดนะแพทก็จะมาไหว้พระตรงนี้ นะคะ ตรงนี้เลย มาไหว้พระตรงนี้วิหารหลวงพ่อ อ่าทานใจนะคะ ตรงนี้เลย ตรงนี้แพทจะมาไหว้พระตรงนี้ แต่ว่าตอนนี้เขาปิดไปแล้ว แล้วก็ไม่ได้ไปแล้ว นี่อุ้ยมีต้นข้าวต้นกล้าข้าวแล้วตอนนี้ มีถ่ายรูปสวยๆนะคะ ตรงนี้ นี่ มีเลขให้ด้วยนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ ไม่ใช่หวยนะคะคุณพี่คะ อันนี้จะเป็นโค้งในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ โค้งเยอะมาก ใครอยากมาเที่ยวนะคะ ใครอยากเมารถนะคะ มาเที่ยวได้นะคะ เมาแน่นอนค่ะ เพราะว่าเพชรก็ยังเมา นี่อุ้ยตรงนี้บรรยากาศดีไหมคะ ให้ต้มชาได้ด้วย แต่พอดีร้านปิดแล้วค่ะ เนี่ยร้านปิด นี่ กาน้ำชา มีแก้วให้ อุ้ยเสียดายเนาะ เรามาวันเรามาตอนเย็นเกินไป มาดูวิสัยทัศน์กันข้างล่าง ตรงนี้ชมวิวมีข้างล่าง ตรงนี้สวยมาก ตรงนี้ก็สวยนะ นี่ ข้างล่าง เห็นไหมคะ ถ้าเรามองลงไปก็แบบสวยมากนี่ วิวข้างล่างเลย กาแฟชมเมือง มีให้ด้วยหลาย ๆ ที่ นี่ อันนี้เป็นร้านกาแฟร้านที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าพี่ๆแบบขึ้นมาแล้วแบบหิวน้ำอยากกินกาแฟก็มาซื้อกาแฟที่นี่ได้ แล้วก็มันจะมีอีกที่หนึ่งนะ เดี๋ยวหนูจะพาพี่ๆทุกคนไปชมดูนะ เดี๋ยวเราไปอีกที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปอีกที่หนึ่งนะ นี่ตรงนี้นะคะ เขาก็เพาะปลูกด้วย มีมะเขือด้วยนะคะ มีผักด้วยเยอะเลยผักคะน้าเนาะ นี่แล้วก็ชมวิวตรงนี้ หนูจะบอกว่าตรงนี้ก็สวยนะ มานั่งจิบกาแฟกันแบบเบาๆ อร่อยๆก็ได้ นี่ นี่ นั่งชมวิวกันตรงนี้ก็ได้ ถ้า ถ้าพี่ๆได้มานะ คือตรงเนี้ยบรรยากาศดีนะ ถ้าฤดู เราต้องรอให้แบบฤดูโอกะหรอกฤดูฝนนิดนึง ดูธรรมชาติ คือมัน ถ้า <laughs> ดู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 ธรรมชาติ ธรรมชาติ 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 ธรรมชาติเป็นสิ่งที่สวยงามอยู่แล้วนะคะพี่ อันเนี้ยพี่ต้องมาเที่ยวช่วงฤดูหนาวหรือว่าช่วงฤดูกาลที่มันเป็นช่วงฤดูท่องเที่ยวค่ะ ช่วงฤดูท่องเที่ยวที่แม่ฮ่องสอนนะคะ สถานที่ที่สวยๆก็จะมี ก็คือจะเป็นช่วงฤดูหนาวนะคะ ไปปังอุ่งก็จะสวยมาก รักไทยก็จะสวยมาก มาที่วัดพระธาตุก็จะสวยมาก ไปที่ไหนๆก็สวยหมดค่ะ เพราะว่ามันมีหมอกอยู่แล้ว ก็แม่ฮ่องสอนอ่ะ มันมีหมอกทั้งสามฤดูอยู่แล้วไงพี่ ดูหมอกก็เต็มเลยค่ะตอนเนี้ย อันนี้เป็นฤดูร้อนนะ ดูสิ แต่ว่าคือต้นไม้อ่ะมันยังไม่เป็นไม่ค่อยเป็นสีเขียวนะช่วงเนี้ย ก็ยังมีแบบอันนั้นอยู่ แต่ว่าอีกหน่อยนะพี่ๆต้องมาเที่ยวเดี๋ยวช่วงฤดูกาลนะหนูจะพาพี่ๆขึ้นมาเที่ยวอีกนะ คนที่ไม่ได้มานะ อยู่ใต้อยู่ทะเลอย่าลืมอัดวิดีโอมาให้หนูดูบ้างนะคะ ว่าทะเลเป็นยังไงบ้างเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราไปอีกที่หนึ่งพี่ตรงนั้นอ่ะไปนั่งกินกาแฟกาแฟอร่อยมากขนมก็อร่อยมาก ไปถ่ายรูปสวยๆตรงนั้นด้วย เดี๋ยวไปดูกันตรงนู้นค่ะไป เนี่ยค่ะ อันนี้ อันนี้มันขึ้นได้สองทางนะคะ พี่เนี่ยคนที่ไม่อยากเดินขึ้นมาเหมือนแพทอะสามารถเอารถขึ้นมาได้นะคะ ขึ้นมาได้แล้วก็ไปจอดด้านในข้างข้างในนู่นนะคะ ตรงที่มีร้านกาแฟ เพราะว่าปกติแล้วอะถ้าสมมติว่าตอนนี้เขายังไม่ปิดนะ แพทก็จะไปซื้อดอกไม้อย่างเงี้ยค่ะ เดินวนเนี่ยสามรอบแล้วก็ไปไหว้พระตามวันนะคะ แพทเกิดวันพุธนะคะ เกิดวันพุธก็จะไปไหว้แล้วก็ขออธิษฐานจาก อันพระพุทธรูปเนี้ยค่ะ นี่ตรงนี้สวยมากเลยนะ ต้องมาถ่ายรูปกันแล้วก็มา สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดู ตอนนี้เขาทำวัดเย็นกันอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราไปกราบพระก่อนแล้วเรามายังไม่ได้กราบพระ เราไปกราบพระนิดนึงนะคะ
มหากายโยมโหทโรเนรวัน มหาเตโชปวัสสันตุวราหกาชันนา
เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันทางนี้ นี่ ที่นี่ก็เป็นก็คือที่ถ่ายรูปอีกที่หนึ่งนะคะ ที่แบบสวยมาก เห็นไหมคะ พื้นหลัง สวยมาก ตรงเนี้ยจะเป็นร้านกาแฟอีกที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน นี่ เจอสาวอยู่คนนึง นั่งรอ นั่งรอ นั่งรอผู้บ่าวมานานค่ะ สวัสดีค่ะ เห็นไหมคะน่ารักมากกะเหรี่ยงคอยาวนะคะ หนูเป็นกะเหรี่ยงขาวกะเหรี่ยงคอคอไม่ยาวคอสั้นนี่ค่ะ นั่งรอคู่มานานแล้วค่ะเนี่ยนั่งอยู่คนเดียวสงสารจังเลย ไปแล้วนะบ๊ายบาย นี่ตรงนี้ค่ะ อันนี้ร้านกาแฟร้านเนี่ยอร่อยมากเลยนะ ขนมก็อร่อยแพทมากินแล้ว นี่วิวข้างล่างตรงนี้ก็สวยนะคะ ขออนุญาตนะคะ คนแม่ฮ่องสอนหรือเปล่า อ๋อ มาเที่ยวใช่ไหม มาออกกำลังกาย หรือว่ามาเที่ยวเฉยๆคะ
มาดูวิว
อ๋อ มาดูวิววิวสวยใช่ไหม วิวบ้านเราสวยเนาะ นี่ เดี๋ยวนี่ตรงนี้ก็ถ่ายรูปสวยนะ นี่ตรงนี้ก็ถ่ายรูปสวย นี่สวยมาก แล้วก็วิวข้างล่างพี่พี่ดูวิวข้างล่างค่ะ เอาไปแล้วเหรอ พี่พี่ไม่ได้มาแย่งที่เธอใช่ไหมอ่ะ พี่มาแย่งที่เธอหรือเปล่า อ๋อไม่เป็นไม่ไม่ต้องยังไม่ต้องไปก็ได้นะ เนี่ยค่ะ อยากให้พี่ๆทุกคนดูวิวแล้วก็ตรงเนี้ยมันจะเป็นร้านกาแฟใช่ไหมคะ เป็นร้านกาแฟขนมปังก็อร่อย กาแฟก็อร่อยมากเลยนะ แล้วก็ไม่พอเดี๋ยวถ้าเขาเปิดร้านใช่ไหมมันจะมีเก้าอี้ยาวๆให้พี่ๆทุกคนมานั่งถ่ายรูปกินกาแฟด้วยกินกาแฟด้วยกัน หนูจำได้ว่าเออเล่าเรื่องอีกแล้ว หนูจำได้ว่าครั้งหนึ่งอ่ะหนูเคยตอนนั้นหยุดงานใช่ไหมคะตอนนั้นยังไม่ได้ทำวิดีโอ แล้วทีนี้เป็นช่วงฤดูที่แบบนักท่องเที่ยวเยอะมากอะ หนูบอกเออวันหยุดนะเราไปไหนกันดีหนูก็ชวนกับน้าใช่ไหมคะหนูห่อข้าวแล้วก็กับข้าวน้ำพริกมาหมดเลยนะแล้วมานั่งกินกันบนเนี้ยพี่แล้วมีพี่นักท่องเที่ยวแหละมาจากทางทะเลอยู่ทางชลบุรีนู่นนะคะมาแล้วแบบพี่คะกินข้าวด้วยกันพี่เขาก็แบบทักมากินอะไรกันเหรอหนูก็บอกว่ากินข้าวน้ำพริกมุสโตนี่แหละค่ะแล้วก็มันจะมี อุ๊บ แอปปลาค่ะพอดีน้าไปหามาอย่างเงี้ยมานั่งกินกันคือแบบโอ้โหวันนั้นอร่อยมากแล้วพี่เขาอยู่ใต้อ่ะพี่เขาอยู่ใต้นะแล้วก็มานั่งกินข้าวด้วยกันโอ้ยบรรยากาศดีมากเลยทั้งๆที่ไม่เคยรู้จักกันนะพี่แต่ว่าก็มานั่งกินข้าวด้วยกัน ถ้าพี่คนนั้นเห็นคลิปหนูนะหนูนี่นะแพทอยู่นี่นะคะแพทอยู่นี่พี่เขาอยู่ใต้พี่เขาชื่อชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้จำไม่ได้ค่ะเป็นผู้ผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายอยู่ด้วยกันหลายๆคนเลยนะวันนั้นเราเจอกันอ่ะคือจำได้ว่าโอ้โคตรมีความสุขเลยวันนั้นอ่ะเขาอยู่ที่อื่นแต่เราอยู่บนดอยเงี้ยเขาเราก็แบ่งข้าวให้เขากินอุ้ยมีความสุขมากแล้ววันนี้ที่ อันนี้คือวัดพระธาตุดอยกองมูนะคะอยากให้พี่ๆทุกคนมาเที่ยวถ้ามาเที่ยวแม่ฮ่องสอนนะอย่าลืมมาวัดนี้นะคะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะคู่บ้านคู่เมืองของแม่ฮ่องสอนเรานะคะ ก็สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะแพทอยากจะขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่คอยให้กำลังใจและติดตามคอยกดไลค์กดแชร์ช่วยแพทนะคะ บางครั้งอะคำพูดแพทเออแพทอาจจะแบบซ้ำๆเนาะมาพูดให้พี่ฟังนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะคอยเป็นกำลังใจให้แพทยาวๆนะคะเดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามให้น้องแพทใน ยูทูบ แล้วก็ใน เฟซบุ๊ก ด้วยนะคะ